Miss Universe Thailand twenty twenty ได้แก่ Amanda Obdam.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรู้เขารู้เรา ก่อนอื่นเลยวันนี้แอดต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ประเด็นในวันนี้เป็นประเด็นที่แอดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่แอดเห็นว่าเพื่อนๆหลายๆคน โดยเฉพาะสาวๆในช่องขอมา แอดเลยตามใจซะหน่อย เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด แอดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากทักท้วง ก็สามารถบอกกล่าวไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงเวทีการประกวดสาวงามในประเทศไทย ก็มีมากมายหลายเวทีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น นางสาวไทย มิสแกรนด์ไทยแลนด์ มิสเวิลด์ไทยแลนด์ และล่าสุดที่เราเพิ่งได้เจ้าของตำแหน่งไปก็คือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งสาวงามที่สามารถคว้าตำแหน่งสูงสุดไปได้ก็คือ สาวงามจากเมืองภูเก็ต อแมนด้า ออบดัม หรือชลิสา อแมนด้า สาวลูกครึ่งไทยแคนาดา โดยอแมนด้ามีคุณพ่อเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายดัตช์และคุณแม่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนั่นเอง จากการได้รับตำแหน่งในครั้งนี้ของสาวอแมนด้าบนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้มีการพูดถึงกันอย่างมากมายในหมู่แฟนนางงามชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งก็ถือว่าที่นั่นเป็นดินแดนบ้านนางงามเลยก็ว่าได้นะครับ ชาวฟิลิปปินส์เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับ Miss Universe Thailand คนใหม่ของไทย เราลองไปฟังกันเลยครับมาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันไม่ได้เชียร์วีนาตั้งแต่แรก แต่ฉันคิดว่าเธอคงจะชนะ เพราะการตอบคำถามของเธอ อย่างไรก็ตาม อแมนด้า ยังคงต้องฝึกฝนให้หนักกว่านี้ ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย อแมนด้า ส่วนวีนา ฉันคิดว่าคุณจะชนะในการประกวดในครั้งต่อๆไป เหมือนที่ฟ้าใสเคยทำได้เช่นกัน คอมเมนต์ที่สองนะครับ ใช่เรากำลังเฝ้าดูอย่างไม่ละสายตา กับการประกวดในครั้งนี้ ฉันรักอแมนด้า เธอจะสามารถคว้ามงกุฎใบที่สาม ใน Miss Universe ได้ หากเธอมีทีมที่ดี และขอให้เธอโชคดีกับมงที่สามของคุณ และเป็นที่หนึ่งในเอเชียต่อไป คอมเมนต์ที่สามนะครับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังจากเธอ มีเวลามากมายในการให้เธอปรับปรุง พัฒนา เธอเป็นตัวเก่งที่ฉันมองไว้ตั้งแต่แรกของฉัน หากพวกเขาต้องการเพียงคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ พวกเขาก็สามารถเลือกเอมมี่ได้เช่นกัน แต่ในการประกวดครั้งนี้ ฉันขอสรุปอีกครั้งว่า เธอสามารถปรับปรุงได้อีกมากมาย ก่อนที่เวทีใหญ่จะมีการประกวดเกิดขึ้น คอมเมนต์ที่สี่นะครับ วีนา เธอควรลองประกวดในเวที Miss World เนื่องจากเธอมีพื้นเพเป็นลูกครึ่งอินเดีย และฉันก็หวังว่าเธอจะทำได้ดีอย่างแน่นอน คอมเมนต์ที่ห้านะครับ คำตอบของวีนานั้นดีกว่า และดูเป็นเหตุเป็นผลอย่างมาก ในขณะที่การตอบคำถามของอแมนด้านั้นดูซ้ำซ้อนเกินไป แม้ว่าเธอจะสวย แต่อแมนด้าเธอก็ยังไม่สามารถเทียบกับฟ้าใสได้ ที่ทั้งฉลาด และสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ส่วนอแมนด้าเธอจะประสบปัญหาในการคว้ามงกุฎใบที่สามให้กับประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ที พี เอ็น จะต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะให้การดูแลเรื่องเสื้อผ้า และการสนับสนุนที่ดีแก่อแมนด้าของพวกเขาเอง แต่ยังไงซะ ฉันก็ยินดีกับเธอด้วยอแมนด้า คอมเมนต์ที่หกนะครับ ฉันรู้สึกเสียใจสำหรับการไม่ได้ตำแหน่งของวีนา แต่ยังไงซะ ฉันก็ขอแสดงความยินดีกับอแมนด้าด้วยเช่นกัน ฉันได้แต่หวังว่า คุณจะสามารถคว้ามงกุฎในปีนี้ได้ โดยการตอบคำถามที่ดีของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะทำได้ ฉันจะเอาใจช่วยคุณ มาถึงคอมเมนต์ที่เจ็ดนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับประเทศไทย ที่คุณมีการตัดสินใจที่ผิดพลาด การพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยตนเอง มันไม่เพียงพอที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ใน เอ็ม ยู ฉันคิดว่าวีนาและพรฟ้าจะมีโอกาสที่มากกว่า คอมเมนต์ที่แปด ถ้าเกิดกูมาเบาสามารถเป็น เอ็ม ยู ฟิลิปปินส์ เขาจะสามารถเอาชนะอแมนด้าได้หรือไม่ ถึงแม้ในเรื่องทักษะการตอบคำถามก็ตาม แต่ถ้าเราพูดถึงในส่วนของหุ่น ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเสียเปรียบกูมาเบา จากคอมเมนต์นี้นะครับ จากที่แอดไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม กูมาเบา เธอเป็นสาวงามจากแดนพันเกาะที่มีชื่อยาวๆว่า มิเชล กูมาเบา ที่เธอเป็นทั้งนักวอลเลย์บอล และเมื่อปี สองพันสิบแปด เธอได้เข้าร่วมการประกวดนางงามฟิลิปปินส์ด้วยเช่นกัน และสามารถได้เป็นตัวแทนในตำแหน่ง Miss Globe สองพันสิบแปด ของฟิลิปปินส์อีกด้วย ถ้าหากข้อมูลนี้ผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถท้วงติงได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ที่เก้านะครับ กล่าวถึงตัวแทนประเทศไทยอย่างอแมนด้านั้น ชาวฟิลิปปินส์หลายๆคน ก็ได้ดูการประกวดด้วยเช่นกัน ฉันคิดว่าเขาคือคู่แข่งที่สำคัญ มาถึงคอมเมนต์ที่สิบนะครับ ชมการสัมภาษณ์ของเธอในทุกแพลตฟอร์ม อแมนด้า เธอเป็นนักพูดอย่างแท้จริง แม้ว่าเธอจะรู้สึกประหม่าในการตอบคำถามในรอบสุดท้ายก็ตาม แต่เธอก็ได้สิทธิ์ไปต่อสู้ในศึก Miss Universe นั่นเอง คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เมืองไทยเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งเสมอ ตอนนี้เธอมีบุคลิกที่แข็งแรง ฉะนั้นตัวแทนของฟิลิปปินส์ก็ควรมีบุคลิกและความแข็งแกร่งเหมือนอแมนด้า เพราะตัวแทนจากประเทศไทย ถือว่าณตอนนี้เป็นคู่แข่งเอเชียที่สำคัญในการได้มงกุฎของฟิลิปปินส์อย่างแท้จริง คอมเมนต์ที่ สิบสอง นะครับ วีนา เธอถูกอแมนด้าปาดหน้าชิงมงกุฎไปได้ เธอตอบอย่างไร้สาระเมื่อเทียบกับวีนา แต่เมื่อผลออกมา ทุกคนทั้งฮอต่างตกใจ คอมเมนต์ที่ สิบสาม นะครับ วีนา เธอเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ส่วนอแมนด้าดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการตอบคำถามที่เกี่ยวกับวัดในประเทศไทยเลย คอมเมนต์ที่ สิบสี่ คุณต้องให้การสนับสนุนวีนาอีกครั้งในครั้งต่อไป เพราะใบหน้าและพลังของเธอมีไว้สำหรับ Universe อย่างแท้จริง คอมเมนต์ที่ สิบห้า วีนาจะมีความคล้ายคลึงกับเปีย ใครจะรู้ว่าปีหน้าเธออาจจะกลับมาอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ที่ สิบหก นะครับ สำหรับอแมนด้านั้นบางคนทั่วโลกอาจจะคิดว่านี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ และสมควรได้รับมงกุฎ แต่คนไทยบางคน หรืออาจจะเป็นคนไทยส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับการตอบคำถามนี้ สำหรับวีนานั้น เป็นการแปลเป็นประโยคที่ดีอยู่แล้ว คำตอบของเธอเป็นภาษาไทยมันไม่ใช่ประเด็น เธอยังคงทุ่มเทในมุมมองที่แตกต่าง ทำให้คำตอบของเธอดูอ่อนแอ เช่นเดียวกับที่เราพยายามทำแบบทดสอบ และคุณพยายามเขียนเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ เพื่อให้ได้คะแนนเต็ม แต่มันใช้ไม่ได้กับการประกวดในครั้งนี้ คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด นะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย คุณมี mut ที่สวยงาม ฉันขอให้เครดิตองค์กร ที่จัดงานดีๆแบบนี้ ขอให้โชคดี อแมนด้า คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ ฉันคิดว่าสิ่งที่จะกำหนดชะตากรรมของอแมนด้าก็คือ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอ ที่จะได้ตั๋วไป Miss Universe เพราะเธอมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ในขณะที่วีนา เธอยังคงสามารถกลับมาใหม่ได้ในอีก สาม ปีข้างหน้า คอมเมนต์ที่ สิบเก้า ฉันคิดว่าในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา องค์กรรู้ดีถึงความสามารถและมีการพูดคุยกันแล้ว ดังนั้นไม่เพียงแค่การตอบคำถามในรอบสุดท้ายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสังเกตการณ์ในการเก็บตัวอีกด้วย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ฉันคิดว่าผู้ตัดสินว่าใครควรได้รับตำแหน่งไม่ได้ตั้งอยู่บนการตอบคำถามรอบสุดท้ายเท่านั้น พวกเขารู้ดีว่าอแมนดา เธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง และสามารถพูดในฝูงชนได้ ฉันคิดว่านะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับฉัน มงกุฎมิกิโมโต้ crown ยังดีกว่า และมีเอกลักษณ์และเป็นสัญลักษณ์ที่น่าจดจำ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง ว้าว มงกุฎประเทศไทยดูสวยงาม คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ฉันรักคุณ พี เค ฉันขอแสดงความยินดีกับ mut สองพันยี่สิบ คนใหม่ สวัสดีประเทศไทย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ ดูเหมือนว่าหลังจากการประกวดจบในประเทศไทย ฉันรู้สึกว่าเราฟิลิปปินส์ยังมีตัวเลือกที่ดีกว่าแมนด้า คู่แข่งที่น่ากลัวคงหนีไม่พ้น มิสเซาท์แอฟริกาอย่างแน่นอน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ปฏิกิริยาของปุณิกา หลังจากการประกวดจบลง ฉันสงสารเธอจับใจ เธอเคยอยู่ที่นี่เมื่อตอนนั้น เพื่อประกวด Miss Earth สองพันสิบสาม และแน่นอนว่าเธอเป็นที่รักของชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบหก นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยประเทศไทย คุณกำลังเข้าใกล้มงกุฎ Miss Universe อีกครั้ง โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้รับความรักและประสบความสำเร็จในปีนี้จากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แน่นอนว่า South Africa และ เอ็ม ยู ฟิลิปปินส์ และที่มองข้ามไม่ได้เลยนั่นคือตัวแทนจากประเทศไทยนั่นเอง คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด วีนา เธอสามารถที่จะเป็น Miss World ได้อย่างแน่นอน ฉันเชื่ออย่างนั้น และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวสั้นๆว่า การพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เพียงพอบนเวที Miss Universe ก่อนจบคลิปผมฝากคำถามให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นนะครับว่า จากการที่เราได้ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย ไปประกวดในเวทีระดับโลกอย่างสาวอแมนด้านั้น เพื่อนๆคิดว่าสาวอแมนด้าจะสามารถทำผลงานได้ถึงรอบไหนครับ ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ ระหว่างอย่างน้อยๆท็อปห้า หรือรอบจับมือสองคนสุดท้าย เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้าย หากมีอะไรที่ผิดพลาด หรือล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ